ก็โอเคนะครับใครที่อยากได้เพชรฟรีๆดูคลิปนี้นะครับมาใครอยากได้เพชรฟรีๆนะครับอย่าลืมมาโหลดแอป iclean นะครับตอนนี้มีกิจกรรมแจกเพชรประมาณ 2,420 เพชรนะครับได้ยกเซิร์ฟฟรีๆแอป iclean นะครับไปค้นหาใน Play Store ได้นะครับเดี๋ยวทิ้งลิงก์โหลดไว้ด้านล่างเลยไปแล้วนะครับให้ ใครที่ยังไม่มีแอป iclean นะครับเข้าไปใน Play Store แล้วเขียนว่า นะครับตามผมเลย นะครับ ก็คือ นะ เนี่ย iclean นะครับกดไปเลย ก็เขียนตามผมมาได้เลยนะครับแล้วก็กดติดตั้งแล้วก็กดเปิดไปเลยนะครับก็กดเปิดไปเลย ที่เข้ามาหน้าแรกก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วกดไปรูปตรงหุ่นยนต์เลยนะฮะกดป้ายตอนนี้ก็ มันกำลังสแกนนะครับว่าล้างแบบขยะในโทรศัพท์เราเนาะ โอเคแล้วก็กดล้างทันทีไปเลยนะฮะ เพราะว่ามันเป็นไวรัสนะทุกคนเนาะ ก็ตอนนี้เราก็ล้างเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับให้เราเข้าไปที่ นี่ครับทุกคนเห็นไหมว่าฟังก์ชันของ 2,420 เพชรนี่ก็ ให้ทุกคนเข้ามาเลยนะครับตอนนี้ เดี๋ยว เฮ้ยกิจกรรมบั๊กแป๊บนึงนะทุกคน โอเคตอนนี้เราก็เข้ามานะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วก็ให้เราทำอย่างนี้นะฮะ นี่นะครับเข้ามามันก็จะบอกว่าเก็บเพชรหรือยังไงอ่ะให้เรามาทำกิจกรรมตรงนี้นะครับล้างขยะ2ครั้งเราก็จะได้มานะฮะ หรือว่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับก็ไปโหลดแอปพวกนี้มานะครับพี่จะกดให้ดูนะครับ แล้วกดคำว่าลุ้นรับบัตรทันทีไปเลยนะฮะกดป้ายพี่จะได้อะไรอ่ะ โอ้โหได้ตัวนี้โอ้โหตัวเดิมอีกแล้วกดไปอีกทีทุกคน โอ้โหได้ตัวเดิมอ่ะ โอเคมาเรามาเริ่มฟังก์ชันต่อไปละล้างไฟล์ขยะนะครับในโทรศัพท์ตอนนี้ผมก็ล้างไปโอเคนะครับทุกคน สแกนและกำจัดไวรัสนะทุกคนโทรศัพท์ใครมีไวรัสก็สามารถมาสแกนในดูนี้ได้ว่ามันจะมีไวรัสหรือไม่นะครับพี่ก็ลองสแกนกันดูนะครับ ก็ตอนนี้มันก็เสร็จแล้วครับปลอดภัยไม่ได้พบความเสี่ยงอะไรเนาะมันก็บอกแจ้งเตือนนะโอ้โหโฆษณาเยอะเกินนะครับตีนี่ อ๋อฟังก์ชันต่อไปนะครับฟังก์ชันของ iclean ของเราการเร่งความเร็วหน่วยความจำนะครับก็กดไปเลยนี่ฮะ กำลังสแกนความจำโทรศัพท์นะครับตอนนี้ก็รอไปครับ โอเคก็กด เร่งความเร็วตอนนี้ไปเลยนะฮะโอเค ว่าเพื่อให้เกมเราไหลลื่นนะครับการเล่นเกมจะไม่ได้ไหลแบบไม่ได้แหลกนะครับโอเคก็กดไปทันทีกันเลยนะครับทุกคนนะ เพราะตอนนี้ก็ปลอดภัยนะครับเดี๋ยวนะโฆษณาเข้าอีกแล้วทุกคน แป๊บนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ลดอุณหภูมิ CPU ก็กดไปนะครับ ฟังก์ชันของ ลดอุณหภูมินะครับ ก็กดไปเลย ตอนนี้ก็อุณหภูมิจะลดความร้อนเดี๋ยวนี้นะครับ ก็บอกมานะ แล้วก็รอแป๊บนึงนะทุกคนนะ ก็กดย้อนกลับเลยนะ แป๊บนึงนะ โฆษณาเยอะเกิน โฆษณาก็เยอะเกินนะฮะ โอเค กดค้างแล้ว โอ้โห ไม่พอ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ โอเค ลืมบอกฟังก์ชันอีกสักคนนะครับ ก็คือ ฟังก์ชันแอปล็อกนั่นเองนะครับเว็บ นี่ครับ กดไปเลยฮะ นี่เป็นรูปกุญแจนะครับ กันตั้งค่า อ๋อ กดล็อกไปเลยนะครับ อ๋อ ใส่อะไรเป็นของคุณนะครับ แต่ผมไม่ใส่แล้วขอบคุณนะ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ใครถูกใจแล้วก็ ชอบเลยอะไรก็กดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ